นี่พี่
หืม
ร้านอาหารไทยรอคิว
ใช่เหรอคุณรู้แล้วเหรอร้านอาหารไทยรู้ได้ยังไง
พี่ พี่ดูธงเนี่ย
อ๋อ ยี่ห้อเขียนภาษา ภาษาไทย ไทยไทยก็ดีนะ
อ่าพูดภาษาอ่าได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยโอ้โหพอเป็นหน้าโตเกียวนะตอนเนี้ยโตเกียวทาวเวอร์เลยนะ ข้าวมันไก่ก็終わってしまった
หมอแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมอแล้ว
หมดแล้วครับถ้าอย่างนั้นกระเป๋ากระเป๋าว่าง
กระเป๋า
กระเป๋าครับไทยชัดๆเลย
พี่อันนี้อะไรครับ
หืม
อ่า
อันนี้อะไร
ให้อะไร
เกมปาเน่หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ
อันนี้อะไร
เกียววัง
เดี๋ยวเกี่ยวหวัง
เดี๋ยวว่าหมดแล้ว
กำลังกำลังหมดแล้ว
หมดแล้ว
すいませんがいちまん円でโอ้มีบาทด้วย
โอ้ยมีบาทด้วย
เอออันนี้หน้าโตเกียวทาวเวอร์นะ
โอ้ยน่ากินอยู่
โอ้น่ากินน่ากิน
ลองดูสิ
ลองดูสิรสชาติเป็นยังไง โอ้เข้าใช้ข้าวไทย เหมือนเลยอะ ก็ดีแหละผมเข้าใจแล้วคนเยอะเพราะว่านี่แหละ คนไทยก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยแบบคนจีนใช่ไหม นี่แหละคนญี่ปุ่นก็ อยากลองชิมแบบคนจีนแบบนี้แหละอืมก็เลยมาโลคิวเยอะมาก เยอะมากนะ